จากเหตุการณ์ล่าสุดที่นายภูมิธรรม รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีคำสั่งให้ทหารถอยจากปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายฝ่าย ที่การกระทำเช่นนี้ อาจเข้าข่ายเจาะจงการสละการครอบครองดินแดน ที่ไทยมีอำนาจอธิปไตยอย่างชัดเจนหรือไม่ เพราะตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส ในช่วงพ.ศ. 2447 ถึงพ.ศ. 2450 กำหนดให้ใช้สันปันน้ำเป็นเขตแดน ส่วนเขตแดนตาม Google Map นั้น ยังไม่เป็นที่ยอมรับให้ใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายระหว่างประเทศได้ แต่ล่าสุดยังพบทหารไทยยังคงประจำการอยู่ ไม่ได้ถอนกำลังตามคำสั่งของนายภูมิธรรม ยังคงนำนักท่องเที่ยวชาวไทย เดินชมตัวปราสาทตาเมือนธม เหมือนกับเช่นทุกวัน ต้องขอชื่นชมแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ยังคงสั่งทหารตรึงกำลังไว้ ที่ปราสาทตาเมือนธมในขณะนี้ โดยพลโทบุญสินได้กล่าวว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังมีความปกติ ปราสาทตาเมือนธมยังเป็นของไทย นักท่องเที่ยว และชาวบ้านยังสามารถขึ้นมากราบไหว้ได้ และมีเจ้าหน้าที่คุมเข้มเหมือนเดิม ยังคงกฎเอาไว้ คือห้ามแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆ ยิ่งผลประชุม GCB ออกมา ตามคำแถลงการของนายภูมิธรรม ก็ให้ยึดตามนั้น คือถอยคนละก้าว แต่ต้องรักษาความสงบ ไทยเราเป็นผู้ดูแลปราสาทตาเมือนธมอยู่แล้ว ไม่มีอะไรน่ากังวล พร้อมทั้งยังมีการซ้อมรบ เตรียมการเคลื่อนย้ายกำลังพล การประกอบอาวุธหนักต่างๆ นี่คือตัวอย่างทหารกล้า ผู้ให้ความสำคัญกับอธิปไตยของชาติ โดยไม่สนคำสั่งให้ถอนทหารของใครบางคน สมดังคำขวัญของกองทัพบก เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชน ล่าสุดนายภูมิธรรม ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่า ในช่วงที่มีการประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา General Border Committee หรือการประชุม GBC ได้ไปการหารือกันกับพลเอกเตยเซยฮา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา พร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพของกัมพูชาทั้งหมด โดยฝ่ายไทยมีนายภูมิธรรมนำทีม ทั้งปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ตัวแทนเหล่าทัพต่างๆ จากกองทัพเรือ กองทัพอากาศ โดยเป็นการพูดคุยกันต่อหน้า ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน ทุกคนเป็นพยานได้ เป็นการแสดงให้เห็นว่าตนไม่ได้มีเจตนาปกปิดซ่อนเร้น และไม่มีการพูดคุยส่วนตัว เนื้อหาในการหารือได้ตกลงกันให้กลับไปใช้ MOU 43 ซึ่ง MOU 43 นั้น มีการปักปัน และยังมีเขตแดนที่เป็นเขตโนแมนแลนด์ ที่ยังไม่มีข้อยุติทางกองทัพขอให้ใช้ MOU 43 เป็นภาพรวม ในที่ประชุม GBC ยังได้หารือให้ถอยทหารตาม MOU 43 และตามข้อตกลงในปี 2562 ที่เคยมีการสรุปกันแล้ว ทุกอย่างให้กลับไปสู่จุดนั้น ซึ่งคำว่าถอนทหารไม่ได้บอกว่าให้ถอยจากจุดที่เราอยู่ทั้งหมด บนปราสาทตาเมือนธมก็เป็นที่ที่เรายืนอยู่แล้ว ปกป้องดูแลอยู่แล้ว ก็ยังดูแลเหมือนเดิม อนุญาตให้ขึ้นมาก็ยังอนุญาตให้ได้เหมือนเดิม แต่ตกลงกันว่าจะไปคุยกันในรายละเอียดเมื่อไหร่ อย่างไรที่คุยกันมีแค่นี้ จากความเห็นส่วนตัวของเพจคุณประพฤกษ์ วุฉัตรประภาชัย ข่าวนายภูมิธรรมสั่งทหารไทยให้ถอยร่นออกจากปราสาทตาเมือนธม โดยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ การจะมีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนใดดินแดนหนึ่ง โดยการครอบครองนั้น ต้องประกอบด้วยหลัก2ประการคือ 1. ต้องมีการควบคุมดินแดนอย่างมีประสิทธิภาพ หมายถึงจะต้องควบคุมดินแดนนั้นอย่างเปิดเผย และมีความต่อเนื่อง โดยมีเจตนาชัดเจน ที่จะใช้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนนั้น และ 2. จะต้องมีเจตจำนงที่จะใช้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนนั้นด้วย กล่าวคือ การครอบครองดินแดนของรัฐจะต้องเป็นไปเพื่อมีอำนาจอธิปไตย มีการแสดงความเป็นเจ้าของดินแดนนั้น พูดง่ายๆก็คือ แม้ยึดตามหลักสันปันน้ำแล้ว ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตแดนไทยแน่นอน แต่หากรัฐไทยไม่ได้มีการควบคุมพื้นที่ดังกล่าว โดยแสดงความเป็นเจ้าของอย่างจริงจัง และมีทหารหรือแม้แต่พลเรือนกัมพูชา มาทำการแสดงสัญลักษณ์ เช่นการร้องเพลงชาติกัมพูชา หรือถือธงชาติกัมพูชาบ่อยๆ พอวันเวลาผ่านไปนานวันเข้า กัมพูชา อาจได้ดินแดนนั้นมา โดยการครอบครองปรปักษ์ ซึ่งการครอบครองปรปักษ์มีองค์ประกอบ 4 ประการคือ 1. จะต้องเป็นการครอบครองโดยสงบ และต่อเนื่องยาวนาน 2. ต้องมีเจตนาเป็นเจ้าของอธิปไตย เหนือดินแดนนั้นด้วย 3. ต้องเป็นการครอบครองที่เปิดเผยต่อสาธารณะ และ 4. ต้องเป็นการครอบครองที่คงทนในระยะเวลาที่นานพอสมควร จะเห็นได้ว่ามีการครอบครองปรปักษ์มาอย่างต่อเนื่องและคงทน ดังนั้นสิ่งที่ไทยต้องทำโดยด่วน คือการส่งกองกำลังทหาร เข้าไปตรึงพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองธมทั้งหมด ไม่ใช่สั่งให้ถอนกำลังออก เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ และเพื่อการมีอธิปไตยเหนือพื้นที่ดังกล่าวโดยสมบูรณ์นั่นเอง ในช่วงนานาสาระ บริษัทโดรนน้องใหม่ของสหรัฐ เปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ Q12 ซึ่งตั้งเป้าหมายในการแข่งขัน ด้านประสิทธิภาพ และแข่งขันด้านราคากับโดรนจากจีน จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ บริษัทไซไฟ สตาร์ทอัพหน้าใหม่จากซิลิคอนวัลเลย์ สหรัฐอเมริกา ได้เปิดตัวสู่สาธารณะเป็นครั้งแรก พร้อมอวดโฉมโดรนเชิงพาณิชย์2รุ่นใหม่ ที่อ้างว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่งชั้นนำ ทางด้านระยะเวลาการบิน น้ำหนักบรรทุก ความเงียบ และระยะทาง ซึ่งต้องแข่งขันกับบริษัทจากจีน ในเรื่องต้นทุนการผลิต บริษัทไซไฟ ระบุว่าโดรนรุ่น Q12 เป็นแพลตฟอร์มขนาดเล็ก แต่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 4.5 กิโลกรัม และทำการบินได้นานถึง 2 ชั่วโมง หรือมากถึง 3 ชั่วโมง เมื่อทำการบินลอยตัวนิ่ง มีระยะการบินที่ไกลถึง 145 กิโลเมตร ทั้งยังมีความเงียบ มากกว่าโดรนทั่วไปหลายเท่า หรือแทบไม่ได้ยินเสียง แม้อยู่ห่างออกไป 100 เมตร แผนการจำหน่าย บริษัทคาดว่าจะเริ่มเปิดตัวและส่งมอบให้ลูกค้าได้ ภายในปีนี้ ขณะที่แพลตฟอร์มโดรน Q250 ซึ่งเป็นอีกรุ่นที่มีความใหญ่กว่า ถูกออกแบบมาให้ใช้งานหนัก เช่นการดับเพลิง การขนส่งสินค้า และการเกษตร สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 90.7 กิโลกรัม เป็นเวลานานถึง 100 นาที และเตรียมเปิดตัวในปี 2026 บริษัทไซไฟชี้ว่า ราคาของโดรน Q250 จะถูกกว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์หลายเท่าตัว บริษัทไซไฟจะเปลี่ยนโฉมการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน การตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง โดยขีดความสามารถเทียบเท่ากับเฮลิคอปเตอร์ ในราคาที่จับต้องได้ ทางบริษัทได้เปิดเผยว่า ได้เริ่มการทดสอบจริงแล้ว ในสภาพแวดล้อมจริง ร่วมกับ Emerald Rachel ฟาร์มในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นพันธมิตรในช่วงการเปิดตัว และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ